หายไปนาน ล่าสุดปรากฏตัวแล้ว เอส กันตพงศ์โพสต์คลิปแจ้งข่าวสำคัญเรื่องนี้ หลังหายไปจากโซเชียล หลายคนสงสัยว่า เอส กันตพงศ์หายไปไหน ทำไมไม่เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัวเลย ล่าสุดหนุ่มเอสได้แจ้งข่าว เปิดอินสตาแกรมใหม่แล้ว เนื่องจากแอคเคาท์เก่าเข้าไม่ได้ โดยเปิดอินสตาแกรมส่วนตัวใหม่ พร้อมข้อความบอกว่า สวัสดีครับทุกคน IG นี้คือ IG ใหม่ของผม เนื่องจากผมไม่สามารถใช้งาน IG เก่าของผมได้ โปรดติดตาม IG ใหม่ของผมได้ที่นี่ครับ สวัสดีครับ ผมทราบว่าทุกคนรอคอยให้ผมกลับมาเล่นโซเชียลอีกครั้ง แต่น่าเสียดายที่ผมไม่สามารถเข้าบัญชีเดิมของผมได้ ผมจึงตัดสินใจสร้างบัญชีใหม่ ขอให้ทุกคนติดตามผมอีกครั้งในบัญชีใหม่ ทั้ง IG และ Facebook ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจ ส่งกำลังใจถึงผมมาโดยตลอดครับ ผมคิดถึงทุกคนมากครับ เอส กันตพงศ์